การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันนะครับ หากคุณไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันพฤหัสหรือเกิดในวันใดนะครับ สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะดูให้ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดนะครับ การนับเวลาเกิดนะครับตามโหราศาสตร์ไทยและตามสากลนั้นไม่เหมือนกันครับ คุณจะได้ทราบว่าในการทำนายดวงชะตานั้น คุณถือว่าเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปด้วยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับการงานของคนเกิดวันพฤหัสครับ แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคม ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องการทำงานทำสิ่งต่างๆ อุปสรรคปัญหาใดก็จะเอาชนะได้ จะก้าวข้ามผ่านได้สุภาพสตรีการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะมองเห็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานกับเรื่องบางเรื่องนะครับ ไพ่หกดาบครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสครับ แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้แม้จะมีปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไขไปไม่ได้นะครับ แต่อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็กำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในไม่ช้ากำลังจะลงตัวในแบบที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นอดทน มุ่งมั่น และก็ตั้งใจให้มาก คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคม ไพ่สามถ้วยซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุป ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงนะครับ รวมถึงการที่อุปสรรคปัญหาต่างๆได้จบลงและได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ต้องบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสนอกจากมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ก็ยังมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างด้วยนะครับ รวมถึงใครที่สมัครงานอยู่รองานอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้งาน ใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงาน จะเจองานที่ถูกใจ เจองานที่ชอบ เจองานที่ใช่ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสผ่านพ้นไปนะครับแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้ความสำเร็จกำลังจะมายืนดวงชะตาการงานของคุณ เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะครับทำทุกอย่างให้ดีให้เต็มที่แล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลครับดวงชะตาการงานผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้าง ว่าคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสครับแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสครับไพ่สเตรงเนี่ยเราจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสที่ต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่รายจ่ายจะมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังแล้วก็มีวินัยทางการเงินให้มากนะครับแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องไม่ดีครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของนะครับการใช้จ่ายเงินต่างๆของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ Judgment เนี่ยเราจะพูดถึงดวงชะตาการเงินที่เรียกได้ว่าใครที่มีปัญหาทางการเงินก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับแสงสว่างพบเจอกับโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ใครที่มีหนี้สินหรือว่าใครที่มีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้คุณจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ดีกว่าที่เคยเป็นนะครับในช่วงแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้ครับอยากให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นระวังเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของการที่มีรายได้เข้ามาก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายไปซะหมดนะครับหาได้มากก็ใช้มากหาได้น้อยก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บอันนี้คนเกิดวันพฤหัสต้องระวังให้มากครับแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมถ้าถามเรื่องโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสดวงโชคลาภไม่โดดเด่นครับ จะต้อง ระวังให้ดีหากใครนั้นคิดจะเสี่ยงโชคก็เอาแต่พอดีเอาแต่พอสนุกแล้วกันนะครับ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองหรือว่าอย่าเดือดร้อนผู้อื่นก็เป็นใช้ได้ครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับในช่วงแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นจะต้องมีวินัยทางการเงินแล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับแล้วคุณก็จะผ่านช่วงแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้ไปได้ด้วยดีครับ การเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างว่าคนเกิดวันพฤหัสนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วงแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับแปดจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ช่างเปราะบางครับให้ระวังการมีปัญหามีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันนะครับที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณและคนรักนะครับ คนที่คบหาดูใจกันอยู่ไพ่ Temperance จะพูดถึงสถานการณ์ความรักของคนเกิดวันพฤหัสที่คบหาดูใจกันอยู่ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะครับยังรู้สึกว้าวุ่นใจยังมีเหตุให้กังวลใจกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือครองคู่กันอยู่แล้วนะครับผ่านมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นนะครับรู้สึกว่าความรักของคุณนั้นช่างเปราะบางนะครับบางอย่างที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาได้ก็นำพามาซึ่งปัญหาบางอย่างที่ไม่น่าจะทำให้เกิดปากเสียงได้ก็ทำให้ เป็นเหตุที่ต้องทะเลาะกันนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมครับสถานการณ์เหล่านี้จะเกิดกับคนเกิดวันพฤหัสในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงได้ในแบบที่มันควรจะเป็นและการเริ่มต้นของการคืนดีการปรับความรู้สึกไปในทิศทางที่ดีความเข้าอกเข้าใจกันจะเกิดขึ้นคนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่จะเติบโตขึ้นผ่านสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมครับไพ่ The Empress เนี่ยนอกจากจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งและในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วนะครับต้องบอกว่าคนที่กำลังรอคอยข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรมีธิดาก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ด้วยครับสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีเกณฑ์จะพบเจอกับการเริ่มต้นนะครับจะมีคนเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณนะครับแปด จนถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้เรียกได้ว่าพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้แย่เสมอไปและจะนำพาคนเกิดวันพฤหัสไปสู่ทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับดวงชะตาความรักจบไปก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจนะครับจงจำไว้เสมอว่าการทำนายดวงชะตานั้นเปรียบเสมือนการที่เรามองเห็นเส้นทางแต่คนที่จะเลือกเดินในเส้นทางใดๆก็คือตัวของคุณเองครับจงลิขิตชีวิตของคุณในแบบที่คุณเป็นสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพฤหัสทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ